บ้านตุ๊กตาไอดาริสวัสดีค่ะ สวัสดีกับป้านุชนะคะ แล้วก็งาน custom น้องเหมียวนะคะ วันนี้เป็นของ มันนี้นะ โอเค น้องมาสองคนนะคะ คนหนึ่งก็คือ custom ทั้งคู่เลย custom ทั้งคู่เลยค่ะ หัวกับตัวให้เป็นอิสระต่อกันนะคะ น้องก้มเงยได้ ป้านุชขอถอดออกมาแป๊บหนึ่ง แล้วก็แขนขาขยับได้นะคะ การทรงตัวก็คือดี ดีมากๆเลย เพราะว่าใส่ ข้อต่อด้านในนะคะ น้องจะทรงตัว น้องจะทรงตัวได้ดี ได้ดีมากๆ แล้วก็จัดท่าจัดทางเล่นได้สนุกขึ้นนะคะ เวลาที่จับน้องทรงตัวนะคะ ก็ค่อยๆจับนะ ค่อยๆจับ มนุษย์ขออนุญาต present ทีละ ทีละคนเนาะ <laughs> นะคะ เวลาจับนะคะ เนี่ยค่ะ แขนขาน้องนะคะ ถอดได้ แต่ว่าก็ไม่หลุดนะคะ ไม่หลุดหล่นง่ายนะ ก้มเงยได้ แล้วก็นั่งได้ ท่าที่จับนั่งเหมือนที่ป้านุชบอกเลย ค่อยๆงอน้องตรงนี้นะคะ งอข้อต่อตรงนี้ ค่อยๆงอ แล้วก็หา ทิชชู่หรืออะไรมารองก้นนะคะ น้องก็จะนั่งได้น่ารักมากๆ แล้วก็งอกลับเหมือนเดิม วิธีการเล่นเด็กข้อต่อนะคะป้านุชพูดทุกคลิปเลย ก็คือน้องเป็นงาน custom ที่ไม่เหมือนเดิมแล้ว นะคะ ไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือน figure ตัวเดิมที่เป็นตุ๊กตาผ้าขนแบบ figure ก็คือ เขาไม่สามารถขยับได้ ทำอะไรไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นอันเนี้ยน้องจะสามารถขยับได้ ก้มได้เงยได้นะคะ ทำทุกอย่างได้น่ารักเป็นอิสระ แต่ก็มาด้วยความที่ ผู้ปกครองนะคะ <laughs> ต้องระมัดระวังในการเล่นน้องนิดนึงเนาะ เพราะอย่างที่ป้านุชบอกคือน้องขยับได้แล้ว มันก็จะมีชิ้นส่วนหรืออะไรที่แบบว่าอาจจะแตกหักเสียหายได้นะคะ ห่วงป้านุชยังไม่ได้ใส่ให้ เดี๋ยวลองใส่ห่วงนะคะ บางบ้านบอกว่าป้านุชขาใส่ห่วงแล้วทรงตัวไม่ได้เลย อ่า ยังคงทรงตัวได้ปกตินะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ห่วง เพราะ เพราะการจับน้องทรงตัวนะคะ ขึ้นอยู่กับผู้ปกครอง <laughs> ขึ้นอยู่กับเรานะคะ ถ้าสมมุติว่าจับแล้วน้องเอ็นไปข้างหลัง เราก็ดัดนิดนิดหน่อยหน่อย ถ้าจับแล้วน้องก้มคว่ำไปข้างหน้า เราก็ดัดนิดนิดหน่อยหน่อยนะคะ เห็นไหมคะ ทำให้เขา balance ตัวนะคะ เขาก็จะสามารถทรงตัวอยู่ได้ แล้วก็น่ารักมากๆด้วยนะคะ อ่า คนนี้ไปมาคนนี้ น้องซีสายรุ้ง secret ไหมตัวนี้ secret ไหมคะป้านุชก็รู้สึกจะใช่เนาะในคอนี้นะคะ สีเขาจะแตกต่างกันมากเลย เนื่องจากผ้าที่ตัดนะคะ ก็จะจะแตกต่างกัน ตรงคอป้านุชรองอันนี้ให้ก็เลยดูเหมือนเขาใส่ชุดเอี้ยมเลยเนอะ น่ารักเนอะ น่ารักเนอะ น่ารักมากๆเลยนะคะ คนนี้ก็เหมือนกัน จับโพสท่าได้นะคะ สมมติอยากให้เตะขามาข้างหน้า นี่กิ้ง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 นะคะ ต้องทรงตัวน้องให้ดีๆก่อน เราค่อยปล่อยมือ เนี่ย เวลาเราจะจับน้องเล่นนะคะ นี่ เหมือนกันเลย ทุกๆคลิปเลย น้องสามารถขยับแขนขา แขนขาไม่หลุดนะคะ เป็นแบบถอดได้แต่ไม่หลุด แล้วก็อ่ะ เดี๋ยวเราขอเอาดอกไม้ออกก่อน ดอกไม้นี่ป้านุชไม่ได้ติดเข็มกลัดให้ <laughs> ก็เลยเดี๋ยวเผื่อว่าจะหล่นใส่ไว้ก็ได้สวยๆ ไม่ได้รัดที่คอให้นะคะ เนื่องจากว่าคอกับหัว อันนี้ใส่ห่วงให้ดูนะคะ ว่าถ้าใส่ห่วงน้องแล้วน้องจะยังคงโพสท่าทางเล่นได้เหมือนเดิมไหม ยืนได้ไหม หนักไปที่ห่วงห่วงเทไปข้างหลังไหม ไม่มีนะคะ แขนจับกอดมาข้างหน้าได้ อ่า นี่ จับกอดมาข้างหน้าได้ โพสท่าทางได้ เตะขาไปข้างหลังได้นะคะ วิ่งไล่จับใช่ไหม ท่านี้คือท่าวิ่งไล่จับใช่ไหม น่ารักเนอะ น่ารักมากๆเลย แล้วก็บ้านนี้นะคะ สั่งตาคัสตอมตาด้วย ก็คือทำตากลิ้ง เวลาที่จับเด็กๆตรงข้อต่อนะคะ ป้านุชแนะนำว่าให้จับตรงข้อต่อด้านในอะค่ะ อย่างเงี้ย สมมุติเราอยากจะหักตรง <laughs> หัก อย่าใช้คำว่าหักเลย สมมุติเราอยากจะดัดตรงแขนเราก็จับตรงนี้ ตรงนี้ ข้อต่อด้านในน้องเป็นแบบนี้นะคะ แยกแขน แยกขา <laughs> แยกขา แยกแขน เหมือนป้านุชจะสลับกันใช่ไหม อ่า เนี่ยค่ะ มือหมุนได้นะคะ หมุนได้เหมือนเดิม แล้วก็ถอดได้เหมือนเดิม เหมือนคลิปที่ป้านุชบอก มือน้องไม่หลุดหายแน่ แต่ก็ให้ระวังพอน้องถอดได้นะคะ น้องยังคงถอดมือได้เหมือนเดิมเลย เอ๊ะ ตัวนี้เหมือนไม่มีแท็กด้านข้างใช่ไหม ใช่ไหม ป้านุชก็ลืมดูเหมือนเขาไม่มีแท็กด้านข้างนะคะ ป้านุชไม่ได้ล้อออกด้วยนะ ไม่มี แล้วก็นี่ลูกตาเดิมของน้องนะ มา ทีนี้มาดูตาน้องกัน ตาน้องจะคนสวยจะตาสวยมาก น่ารักมาก วิธีเปลี่ยนตาน้องนะคะ ให้จับไปที่ในตาเบาๆ แล้วก็เลื่อน จะเลื่อนขวาหรือเลื่อนซ้ายก็ได้ เลื่อนนะคะ ไม่ที่ไม่กดลง เลื่อน ใช้วิธีการเลื่อน เพราะว่าตาเป็นแบบหมุน ตาน้องจะเป็นแบบหมุนนะคะ เนี่ย เลื่อนเบาๆเลยค่ะ ค่อยๆเลื่อน อ่า เห็นไหมคะ น่ารักมากๆ เนื่องจากน้องเป็นตาหมุนนะคะ ตาน้องก็เลยจะไม่สนิทเหมือนแก้วตาเดิมๆ เห็นไหมคะ แก้วตาเดิมของน้องดูสนิทก็จริง แต่ในตาด้านในก็อยู่ลึกลงไปมากเลย เหมือนตาโบ นึกออกไหมคะเนี่ย จะเหมือนตาโบนะ แต่อันนี้ แก้วตาจะอยู่ชิดกับดวงตา แต่ก็ต้องมีสเปซทิ้งพื้นที่ไว้ให้ในการหมุนนะคะ ไม่งั้นน้องก็จะหมุนไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเอามาชิดเลยเนี่ย วิธีการหมุนก็เหมือนกันนะคะ เนี่ยจับทั้งสองข้าง ขวาก็หมุนไปขวา ซ้ายก็หมุนไปซ้าย หรือจะหมุนเข้าข้างในอย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าป้านุชแนะนำให้แบบนี้ดีกว่า เพราะว่า แกนหรือว่า เดือยข้างในที่ป้านุชทำเนี่ย ให้หมุนซ้ายกับขวาแบบนี้นะคะ เนี่ย เราจะหมุนง่ายมากๆ สมมุติเราอยากถ่ายน้องเอียงตา ถ่ายเอียงเอียง แต่ว่าให้น้องเอียงมองมาทางเรานิดๆอย่างเงี้ย เราก็จะสามารถทำได้ นะคะ อ่า ตานี้อาจจะมองไม่ชัด อันตานี้ก็ได้ ให้พื้นที่ในตาขาวๆตรงนี้ไว้อย่างนี้ เห็นไหมคะ เนี่ย น้องก็จะมองหน้ามาที่เราแบบว่า เอ้ย มองมาที่เราหรือว่าหันทางนี้ เอ๊ะ น้องมองไปไหนคะลูกอะไรอย่างเงี้ย นะคะ น่ารัก ตากลิ้งก็คือน่ารักมากๆ น่ารักจริงๆค่ะ น้องจะแบบ เขาเรียกอะไรนะ เล่นกับเราได้สนุกมากขึ้นนะคะ มีโมเมนต์หลายๆอย่าง ขอตั้งหน่อยใช่ไหม แบมือหน่อยลูก แบมือ แบมือ ขอตั้งหน่อยค่ะ <laughs> ใช่ไหม ขอตั้งหน่อยค่ะ แบบนี้ค่ะ ขอตั้งหน่อยค่ะ หรือว่าข้างหนึ่งตาสีเขียว ข้างหนึ่งตาสีชมพู นี่ จริงๆ ถ้าได้ลูกกระตาสีฟ้านะ จะเข้ากับขนเขามากเลยใช่ไหม แต่ว่ามี request มาอยากได้แบบนี้อะนะคะ ก็ป้านุชทำตาม request อยู่แล้ว <laughs> นี่ ตาสองสีก็น่ารักมากๆเลย ตัวนี้เป็น secret ที่น่ารักมากๆเลย สีไม่เหมือนใคร พร้อมกลับบ้านแล้วนะคะ ขออภัยด้วยบ้านป้านุชน้ำท่วม บ้านป้านุชน้ำท่วมนะคะ บ้านคุณยายคุณย่า บ้านคุณทวด บ้านคุณแม่ คุณย่าดา คุณยายดาลีน้ำท่วมหมดเลย นะคะ มีแต่หลังนี้ค่ะ เป็นสองชั้นก็ย้ายเด็กๆขึ้นชั้นสอง แต่ถนนหนทางก็ท่วมหมดเลย ทำให้ไปไหนไม่ได้เลยนะคะ ถูกขังอยู่กับน้ำท่วมซะหลายวันเลย ก็เลยขออภัยที่มาส่งงานช้านิดนึง โอเค เรียบร้อยแล้ว พร้อมกลับบ้านแล้วนะคะ สำหรับเด็กๆบ้านนี้นะคะ ขอบพระคุณที่ไว้วางใจให้ป้านุชคัสตอมงาน ทำให้พวกเขามีชีวิตเล่นกับเราได้สนุกมากขึ้น ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณที่ติดตาม ขอให้มีความสุขและสนุกกับทุกสิ่งที่ทำนะคะ สวัสดีค่ะ